สวัสดีค่ะขมิบทิพย์ Channel ค่ะวันนี้เจอเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะห่างหายไปนานหลังจากที่ไม่ได้ปล่อยคลิปนานมากแล้วนะคะวันนี้ทดลองเลนส์ใหม่นะฮะเลนส์ใหม่ที่เพิ่งสั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนั่นก็คือ Sigma หนึ่งจุดสี่ กับสา หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ ทับ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะคะซึ่งต้องบอกว่าเป็นเลนส์ fix ที่คุณภาพดีมากๆเลยแล้วก็การถ่ายเบลอหลังเนี่ยค่อนข้างที่แบบสุดยอดมากๆเลยอะเราไม่ได้มารีวิวเรื่อง Sigma วันนี้เราจะมารีวิวนะคะเขาเรียกว่าเครดิตบูโรนั่นเองนะคะใครที่เขาเรียกว่า อยากรู้ว่าติดเครดิตบูโรแล้วสามารถบัตรสมัครบัตรเครดิตหรือสินเชื่อต่างๆได้หรือไม่วันนี้เราขออนุญาตเล่าเรื่องราวของเราด้วยนะคะซึ่งเอาประสบการณ์จริงและชีวิตจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะอันดับแรกต้องบอกว่าเจมิบเนี่ยติดเครดิตบูโรเพราะว่าสมัยวัยรุ่นนะตอนอายุเขาเรียกว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยห้าวห้าวไปหน่อยมีบัตรเครดิตแล้วก็แบบใช้สลุยสไลด์นู่นนี่นั่นเที่ยวนู่นนี่นั่นกินก็คือไม่มีระเบียบวินัยในการใช้บัตรเครดิตก็ทำให้ปัญหาติดเครดิตบูโรก็คือแบบหมุนเงินไม่ทันแล้วก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นติดเครดิตบูโรคราวนี้มันก็ผ่านมานานมากแล้วนะฮะซึ่งการติดเครดิตบูโรเนี่ย คำว่าเครดิตบูโรไม่รู้ว่าความหมายมันเข้าใจด้วยกันก็คือไม่ไม่ได้จ่ายเขาเลยก็คือเขาก็ทวงตามขึ้นทรงขึ้นศาลก็ไม่ได้ไปเคลียร์อะไรเขาเลยนะเอออะไรเงี้ยจนมาถึง เราก็มาเริ่มทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งได้ดีขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากมีบัตรเครดิตฉันอยากซื้อนู่นซื้อนี่ฉันอยากมีรถบ้านมีรถ ก็เลยต้องโทรไปเคลียร์กับ บริษัทที่ตามบัตรเครดิตตัวนั้น กับเราเนี่ยว่าเออฉันจะขอทยอยผ่อนผ่อนผ่อนกันนี้ ก็จะมีเรื่องเรื่องเล่าหนึ่งว่าพอมันจะมีหกบัตรเครดิตของเรามันจะมีอยู่ส่วนของหกบิลนะหกบิลที่ไม่ได้จ่ายก็คือเกือบเกือบแสนเหมือนกัน อันนี้ต้องขออนุญาตดอกจันไว้ก่อนนะไม่ใช่ให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างแต่เล่าประสบการณ์ให้ฟังก่อนความหมายของหกบิลนั่นก็คือเราก็ทยอยจ่ายปิดเดือนละห้าร้อยพันหนึ่งเรามีเยอะแล้วก็ผ่อนไปเยอะแล้วก็ปิดไปเยอะอะไรเงี้ยคราวนี้พอมันปิดได้สามบิลมันก็จะเหลืออีกสามบิลใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเราอยากได้รถบิ๊กไบค์คันนั้นแหละเราก็เลยไปยื่นเรื่องยื่นเรื่องขอกับ อ ของของกรุงกรุงศรีออโต้พูดไปเลยเนาะกรุงศรีออโต้ก็คือขอบิ๊กไบค์ไปคราวนี้มันก็เลยก็คือการขอบิ๊กไบค์ตอนแรกมันจะไม่ผ่านเพราะว่าเรายังติดอยู่คราวนี้เขาก็ให้ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยตัดสินใจเออเอาเงินก้อนไปดาว ไปดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออยากได้รถบิ๊กไบค์มาคราวนี้ เราต้องบอกว่าเราอะเงินเดือนของที่เราทำงานอยู่ในการทำงานวงการเนี่ยมันค่อนข้างหลังจากนั้นนะคือเงินมันสะพัดมากคือมันเงินหมุนเข้าหมุนออกเป็นล้านเป็นล้านต่อปี คือมันไม่ใช่เงินเราคนเดียวมันเงินจากการรับงานนู่นนี่นั่นแล้วผ่านเราเพื่อสีภาษีแล้วก็ไปทางนู้นต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยเยอะคราวนี้พอเราได้รถมาประมาณสามเดือน สามเดือนนะคะ เราก็เลยไปลองยื่นบัตรเครดิตดู ซึ่งดอกจันอีกนิดนึงว่าเรายังไม่ได้ผ่อน เรายังไม่ได้ผ่อนอีกสามบิลที่ติดค้างอันนั้นนะ คือมันยังค้างบูโรอยู่ คราวนี้พอผ่อนสามเดือน เออไม่ใช่สิ เออออกรถมาสามเดือนก็เลยลองไปยื่นบัตรเครดิตดู ปรากฏว่าผ่าน คราวนี้ก็เลยงงว่า เฮ้ยคำว่าเครดิตบูโรคืออะไร อันนี้ต้องไปศึกษาดีๆ ความหมายของเครดิตบูโรคืออะไรวะ อะไรเงี้ย เราก็ยังงงอยู่ทำไม เอ้ย เราติดบูโรหรือเปล่า อะไรเงี้ย ทำไมเราผ่านบัตรเครดิต เราผ่านบัตรเครดิตแบงค์แรกนั่นก็คือแบงก์กสิกรไทยนั่นเองนะคะ ขออนุญาตให้ให้ชมว่าผ่านจริงๆนะ ขออนุญาตนะ เซ็นเซอร์บัตรนิดนึง อ่า ชื่อเราจริงๆนะ กิติพงษ์ขันรัตน์เนาะ โอเค เซ็นเซอร์นิดนึง คราวนี้พอผ่านบัตรเครดิต อ่าเราก็คิดว่าอ๋อยมันน่าจะไม่เกี่ยวกับบูโรหรอก หรือมันอาจจะยังเกี่ยวอยู่ เพราะว่าเงินหมุนเวียนในธนาคารแบงก์เนี้ยเรามีเยอะ เขาก็เลยอาจจะอนุมัติวงเงินให้เราโน่นนี่อยากให้เราใช้บัตรเครดิตของเขา อันนั้นคิดเองนะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรข้อมูล คราวนี้ คราวนี้ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เอาไปไปมามาเราก็อยากได้บัตรเครดิตกรุงเทพนะ ไทยพาณิชย์นะ อยากได้หมดเลยคราวนี้ อยากเหลิงละเหลิงละลองอีก ก็เลยไปสมัครบัตรเครดิตกรุงเทพปรากฏว่าผ่านอีกค่ะ นี่คือบัตรเครดิตกรุงเทพนะคะ ก็ชื่อกสิกิติพงษ์เช่นเดียวกัน ตามมาด้วยไทยพาณิชย์ผ่านอีกค่ะ ไทยพาณิชย์ก็ผ่านอีกเช่นกันนะคะ นี่ก็ไทยพาณิชย์นะ ก็ผ่านสรุปแล้วเรามีบัตรเครดิตสามใบตอนนี้ณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่เราเพิ่งผ่อนรถได้แค่ประมาณครึ่งเฮ้ย เกือบสิบเดือนแล้วมั้ง เกือบหนึ่งปี แล้วก็มีบัตรเครดิตประมาณ เจ็ดใบ คราวนี้ เราก็เอ๊ะ เฮ้ย หรือมันไม่เกี่ยวกับบูโร หรือบูโรกูถอนไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เลยงงว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงวะ มันเกี่ยวกับว่า มันเกี่ยวกับว่าเราไปเลี้ยงเครดิตเกี่ยวกับตอนเราผ่อนรถหรือเปล่า มันเลยเรียงไทม์ไลน์ของเครดิตใหม่ อันนี้คือไม่แน่ใจจริงๆนะ อันนี้คือไม่รู้จริงๆ ก็เลยอยากมาเล่าประสบการณ์ว่า เอ้ย ตอนนี้ก็ทยอยผ่อนของไอ้ที่ปิดของอันเก่ายังไม่หมด แต่เราก็ได้บัตรใหม่มา ไอ้ซึ่งก่อนหน้านั้นที่เรายังไม่ได้ผ่อนอะไรอะเรายื่นอะไรเราก็ไม่เคยผ่านสักที ไม่เคยผ่านสักที นี่นี่คือเหตุผลที่อยากมาเล่าสู่กันฟังไม่รู้เพราะอะไรด้วยกันนะคะ ใครที่รู้ก็เม้นไว้ได้นะคะ เป็นความรู้ทั่วไปแล้วกัน ก็คือต้องบอกว่าการมีบัตรเครดิตการมีสินเชื่อเนี่ยก็ต้องรักษาเขาเรียกว่าวินัยของตัวเองอย่าใช้เงินละเหลิงทุกวันนี้มีแล้วก็ก็ไม่ได้ว่าจะรู้ระวังตัวเองมากขึ้นกับการใช้บัตรเครดิต เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะใช้เงินสดซะส่วนใหญ่เพราะเพราะว่าเราก็มีเงินจากการค่าคอมมิชชั่น YouTube ก็ก็หลายบาทเราก็เลย เราก็เลยไม่ค่อยอยากใช้บัตรเครดิต บัตรเครดิตที่อยากมีเพราะว่าบางทีช่วงที่จำเป็นเช่นรูดบัตรเดินทางช้อปปิ้งที่มี point ลดนู่นนี่นั่นก็ก็ถือว่าก็ก็น่าจะน่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้ก็ระวังตัวแบบไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเราเรามีประสบการณ์แล้วก็เลยต้องระวังตัวให้มากขึ้น คราวนี้อยากเล่าอีกเรื่องหนึ่งคราวนี้ พอไปยื่นสินเชื่อนะฮะอันนี้ต่อเลยนะ หลังจากบัตรเครดิตผ่านหมดปุ๊บลองยื่น ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ที่เป็น ไลน์ ยืมเงินนะฮะที่เป็น บี เค ไลน์ ที่มันยืมเงินนะคะ ดิฉันยืมผ่าน คือมันผ่านหมดทุกอย่างมาจนแบบว่า พอยืมไลน์ผ่านเสร็จปุ๊บวงเงินก็จำนวนหนึ่ง ไปยื่นอะไรนะ ฟินอะไรนะ อะไรนะแอปพลิเคชันอะไรนะ คือเนี่ยคือกดเล่นนะ ไม่ใช่ไม่ได้ว่ายืมมาเล่นเล่นร้อนเงินอะไรนะ อ่าดอลฟิน ไปกดดอลฟิน ผ่านอีก อ้าว มันคือเงินมันมาแบบ อันนี้ไม่ได้อวดอ้างว่าผ่านแล้วมาอวดอ้างอะไร แต่หมายถึงว่า เราลองยืมไอ้คำว่าไลน์ที่โฆษณา บี เค ไลน์ยืมเงินอะไรเงี้ย มันได้จริงหรือไม่วะก็เลยก็ลองกดยืมดู ปรากฏว่ามันยืมได้ ปรากฏว่าโทรไปถามธนาคารว่า เฮ้ยพี่เงินอย่างนี้ คือถ้าเรากดออกมาใช้แล้วมันเราเสียดอกยังไง แล้วก็สมมติว่าถ้าเรากดมาใช้แล้วเราปิดหมดเอ่อก็คือคืนธนาคารจบไหมไม่ใช่ มันเป็นเงินวนหมุนเวียน ความหมายคือไม่กดมาใช้ก็ได้ อันเดียวกันกับดอลฟินที่ที่ได้วงเงิน ถือถือว่าสองเอ่อสองสองแอปพลิเคชันที่ยืมเงินตัวเนี้ยได้วงเงินสูงนะคะสำหรับดิฉันนะสำหรับคนอื่นไม่รู้นะคะ ดิฉันได้เงินเกือบอ่ะบอกเลยพูดบนโลกกลมๆนะแสนขึ้นนะคะสองแอปพลิเคชันตัวนี้นะแสนขึ้นซึ่งไม่ได้อวดอ้างว่าให้ฉันยืมเงินได้นู่นนี่นั่นแต่ฉันจะบอกให้คุณรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรเฮ้ยมันเกิดจาก การเดินเข้าเดินออกของเงินที่เราอยู่ในธนาคารกสิกรหรือเปล่าที่แบบเราเข้าเยอะออกเยอะ <laughs> จ่ายนู่นจ่ายนี่เปย์ผู้ชายเอาอีกแล้วเล่นนู่นนี่นั่นบ้างอ่านั่นคือเหตุผลที่เราเราอยากเล่าสู่กันฟังว่าเอ้ย ตกลงเครดิตบูโรมันมันคืออะไร แล้วแล้วที่เราทำเยอะ เราเราพูดเนี่ยเราไม่ใช่ว่าให้มาให้ธนาคารมาแบนเรานะแต่เราสัญญาว่าเราจะระมัดระวังการใช้วงเงินและบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อต่างๆ อย่างรอบคอบเพราะว่าทุกวันนี้เราก็หาเงินด้วยตัวเองอยู่แล้ว ด้วยตัวคนคนเราจะพูดจะพูดทำไมแต่ก็อยากให้ทุกคนประสบการณ์ใครมีบัตรเครดิตก็ระมัดระวังตัว ช่วงที่ลำบากลำบนก็เอามาใช้ได้ แต่ว่าถ้ามีแล้วก็คืนเขาเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมีแล้วดีดีเสมอไป ไม่ใช่ดีแล้วหรูนู่นนี่นั่นไม่ใช่ แต่ว่ามันก็จะเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันในกรุงเทพนั่นก็คือแบบว่าบางช่วงที่แบบ งานค่าคอมเราไม่ค่อยมีเราก็อยากจะหมุนเวียนตัวนี้ได้อยู่ หรืออะไรที่เราอยากได้ก่อนที่มันแพงก็สามารถผ่อนจ่ายต่างๆ ได้ นั่นคือข้อดีของบัตรเครดิตนะอ่าโอเค ใครที่ชมตรงนี้แล้วอยากทำตามก็ก็ก็ทำนะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าอยากให้ลองทำดูแล้วกัน ผ่านไม่ผ่านก็ค่อยว่ากันไป เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงวิธีการและขั้นตอนยืม ไลน์ บี เค นะฮะว่ายืมยังไงนะคะยืมยังไงและกรอกอะไรยังไงถึงได้วงเงินเยอะขนาดนั้นอ่ะกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปแล้วจ้า